สวัสดีค่ะครูพีพีนะคะสัปดาห์นี้นะคะเรายังเรียนกันในหน่วยข้าวมหัศจรรย์สำหรับวันนี้ เราจะเรียนกันในเรื่องการเจริญเติบโตของข้าวกันค่ะตอนนี้นะคะคุณครูก็อยู่ที่ทุ่งนานะคะที่ทุ่งนามีข้าวขึ้นอยู่เต็มเลยค่ะไหนเด็กๆลองดูที่ต้นข้าวสิคะว่าตอนนี้ต้นข้าวกําลังเจริญเติบโตอยู่ในระยะไหนนะค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆได้ร้องเพลงและเต้นกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เพลงการจเจริญเติบโตของขา้าวก่อนที่เราจะไปเริ่มร้องเพลงกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งครั้งค่ะการจเจริญเติบโตของขา้าวข้าวเติบโตข้าวเติบโต,เ,ต,บโตเรามาเรียนรู้เรื่องของขา้าวว่าเติบโตได้อย่างไรในตะแลกเป็นมเมล็ดขา้าวเมล็ดขา้าวเมล็ดขา้าวลังจากนั้นกลายเป็นต้นกลา้า ที่เติบโตในทุงนาและสุดท้ายกลายเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวที่เจริญเติบโตแข็งแรงมีรวงข้าวสีเหลืองทองเดี๋ยวคุณครูนะคะจะสอนเด็กๆทำท่าป,ประกอบเพลงค่ะท่าแรกนะคะให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็จะให้เด็กๆทำท่าแบบนี้ค่ะแล้วก็โยกไปโยกมาเป็น การเจริญเติบโตของขาขา้วขาวเติบโตข้าวเติบโตเรามาเรียนรู้เรื่องของขาว่าเติบโตได้อย่างไรค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆทำท่าแบบนี้ก็จะเป็นในตะแลกเป็นมาเล็ดข,ข้าวมาเล็ดข,ข้าวมาเล็ดข,ข้าวแล้วก็จะท,ทําแท่แบบนี้นะคะชี้พุ่งขึ้นฟ้าสำหรับการก็จะเป็นล่างสํากนั้นกลายเป็นต้นตา ที่เติบโตในทุงนาเสร็จแล้วก็ทำท่าโบกไปโบกมาแบบนี้นะคะก็จะเป็น่าสุดท้ายกลาเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวจากนั้นก็ทำท่าแบบนี้แล้วก็หมุนรอบตัวเองนะคะที่จเจริญเติบโตแข็งแรงมีรวงข้าวสีเหลืองทองค่ะแค่นี้ก็จะจบแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปร้องและเต้นพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ เติบโตได้อย่างไรในตนแหลกเป็นมาเลช้าวมาเลช้าวมาเลช้าวกลางสันเกนกลายเป็นต้น้าที่เติบโตในถุงมาและสุดท้ายกลายเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวที่จเจริญเติบโตไปมีรวงข้าวสีเหลืองทองการจเจริญเติบโตของ ที่เติบโตในทุงมาและสุดท้ายกลายเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวที่เจริญเติบโตขึ้นมมีรวงข้าวสีเหลืองทองหลังจากที่เราได้ร้องเพลงและเต้นกันไปแล้วนะคะเด็กจําได้ไหมคะว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรค่ะเป็นเพลงเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของข้าวค่ะแล้วการเจริญเติบโตของข้าวแบ่งออกเป็นกี่ระยะนะคะค่ะ คุณครูนะคะได้แบ่งออกเป็นทั้หมด3ระยะนะคะจากในเนื้อเพลงนะคะแล้วในแต่ละระยะนะคะมีอะไรบ้างใครเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยค่ะถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะว่าระยะของการเจริญเติบโตของข้าวเป็นอย่างไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยคะ่ะมิทานเรื่องมเมล็ดข้าวพจนไทยที่ทุกนาแห่งหนึ่งมียุ้งช่างของชาวนาะที่มีมเมล็ดข้าวอยู่ข้างใน มเมล็ดข้าวรู้สึกเบื่อจึงหนีออกมาจากยุ้งฉางของชาวนาะเมล็ดข้าวเดินไปตามทางที่ทุ่งนาจู่ๆก็มีอีกาตัวหนึ่งบินมาพามเมล็ดข้าวขึ้นไปบนท้องฟ้ามเมล็ดข้าวตกใจจึงถามว่าพี่เป็นใครล่ะคะพาหนูขึ้นมาทำไมอีกาจึงบอกว่าฉันคืออีกา เดี๋ยวฉันจะพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจล,ล่ะเมล็ดข้าวมองลงมาตรงพื้นดินก็เห็นทุ่งนาที่มีต้นกล้ามเมล็ดข้าวถามอีกาว่านั่นคืออะไรล่ะคะมีใบสีเขียวๆด้วยคะ่ะอีกาจึงบอกว่านั่นคือต้นกล้าเมื่อก่อนก็เป็นเหมือนมเมล็ดข้าวเหมือนหนูนั่นแหละแต่หลังจากชาวนาปลูกข้าว เมื่อเวลาผ่านไปก็จะค่อยๆเจริญเติบโตมาเป็นระยะที่สองก็คือต้นกล้าเมล็ดข้าวก็บอกว่าอ๋อค่ะถ้านหนูโตขึ้นก็จะเป็นเหมือนพี่ต้นกล้าใช่ไหมคะอีกาก็บอกว่าใช่แล้วละ่ะและเมื่อเวลาผ่านไปต้นกล้าที่อยู่ในนาข้าวก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ และก็จะมีรวงข้าวแสนสวยด้วยละ่ะจากนั้นอีกาก็พา,มาเมล็ดข้าวไปดูนาะอีกแปลงหนึ่งมเมล็ดข้าวจึงเห็นต้นข้าวที่กำลังเจริญเติบโตในทุ่งนา,าเมล็ดข้าวจึงถามว่าแล้วนั่นคืออะไรหรอทำไมถึงดูคล้ายๆกับต้นกล้าจังเลยคะจากนั้นอีกาจึงตอบไปว่า นั่นคือต้นข้าวที่กำลังเจริญเติบโตในระยะสุดท้ายเห็นไหมว่ามีรวงข้าวแสนสวยด้วยละ่ะจากรวงข้าวสีเขียวก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองพร้อมที่จะให้ชาวนามาเก็บเกี่ยวเมื่อมเมล็ดข้าวเติบโตก็จะกลายเป็นต้นข้าวนี่แหละจากนั้นอีกาก็พามาเล็ดข้าวเดินทางกลับไปที่ทุ่งนา มเมล็ดข้าวจึงพูดขึ้นว่านาข้าวสวยจังเลยค่ะหนูอยากโตขึ้นมามีรวงข้าวสีเหลืองทองแสนสวยแล้วเมื่อชาวนาปลูกข้าวจากระยะที่หนึ่งเป็นมเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวน้อยก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นระยะที่สองตอนนี้มเมล็ดข้าวก็กลายเป็นต้นกล้าแล้วและเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อต้นกล้าสูงขึ้น ก็มีรวงข้าวงอกออกมาจากสีเขียวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองพร้อมที่จะให้ชาวนามาเก็บเกี่ยวในทุ่งนากิจกรรมทบทวนความรู้จักนิทานเรื่องมเมล็ดข้าวผจญภัยจากในนิทานใครพามเมล็ดข้าวไปผจญภัย มเมล็ดข้าวไปผจญภัยหลังจากที่มเมล็ดข้าวผจญภัยในนาข้าวแล้วมเมล็ดข้าวได้รู้แล้วว่าการจเจริญเติบโตของข้าวแบ่งเป็นกี่ระยะสามระยะแล้วแต่ละระยะเป็นอย่างไรบ้าง ระยะแรกเป็นเมล็ดข้าวระยะต่อมาเป็นต้นกล้าจากนั้นก็กลายเป็นต้นข้าวและมีรวงข้าวแสนสวยตอนนี้นะคะเด็กๆก็รู้แล้วนะคะว่าการเจริญเติบโตของข้าวคุณครูได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด3ระยะค่ะระยะที่1ก็คือเมล็ดข้าวระยะที่2ก็คือต้นกล้าและระยะที่3ก็คือต้นข้าวนั่นเองค่ะ เด็กเห็นไหมคะว่าทุ่งนาที่คุณครูกําลังยืนอยู่ข้าวกําลังเจริญเติบโตอยู่ในระยะไหนคะเด็กๆไหนเด็กๆลองมาดูใกล้ๆสิคะข้าวนะคะกําลังเจริญเติบโตอยู่ในระยะที่3ซึ่งตอนนี้นะคะต้นข้าวกําลังมีรวงข้าวสีเขียวค่ะเมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตเต็มวัยนะคะรวงข้าวสีเขียวก็จะค่อยๆกลายเป็นรวงข้าวสีเหลืองทองพร้อมให้ชาวนาได้เก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะเป็นเกมเรียงลำดับการจเจริญเติบโตของข้าวขาเด็กๆ,ๆ,ๆก่อนที่เด็กจะเริ่มเล่นเกมนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆพิมพ์ชื่อเล่นของตนเองหลังจากที่พิมพ์ชื่อเล่นเสร็จแล้วเด็กๆสามารถคลิกเริ่มเกมได้เลยค่ะสําหรับเกมที่คุณครูจะให้เด็กๆเล่นนะคะคุณครูจะมีบัตรภาพและบัตรคำให้เด็กๆคลิกลากทั้งบัตรภาพและบัตรคำ นำไปเติมลงในช่องว่างของการเจริญเติบโตของข้าวในแต่ระยะให้ถูกต้องนะคะค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะส่งลิงก์เกมเข้าไปในลายกลุ่มให้เด็กๆได้เล่นเกมกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะให้เด็กๆเ,เขียนตามเส้นประและวาดภาพระบายสีการเจริญเติบโตของข้าวให้สวยงามนะคะ หลังจากที่เด็กทำใบงานเสร็จแล้วนะคะรบกวนให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองถ่ายภาพผลงานส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย